สวัสดีนะคะ ก็มาพบเจอกันแล้วในช่องเหรียญของรักของหวง วันนี้นะคะก็รู้สึกดีใจนะคะ ที่ก้าวไปดู แล้วเห็นว่ามีหลายๆท่านสนับสนุนช่องนี้อยู่เบื้องหลังนะคะ ติดตามอยู่เรื่อยๆ ส่งกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์ให้นะคะ ไม่มีอะไรจะตอบแทนนอกจากสาระความรู้เล็กๆน้อยๆที่มอบให้ทุกๆท่านนะคะ วันนี้ถ้าเรามองที่เหรียญนะคะ ก็จะเห็นว่าบรรยากาศแสงสว่างเริ่มน้อยลงนะคะ ก็แสดงว่าเริ่มจะคลายค่ำเข้ามาทุกทีแล้วนะคะ ชีวิตมนุษย์ก็แสนสั้นนะคะ เดี๋ยวรุ่งเดี๋ยวค่ำ เดี๋ยวค่ำเดี๋ยวรุ่งนะคะ แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้าว่าเราชอบสิ่งไร เราทำในสิ่งที่เราชอบ มันเป็นความสุขลึกๆนะคะ พี่น้องคะ ทำไปเลย ชอบเหรียญก็เข้ามารับชมเหรียญ ถ้าไม่พอใจช่องนี้ก็ไปดูช่องอื่นแล้ว แต่ว่ากลับมากดไลค์ให้ช่องนี้ <laughs> เป็นความสุขแล้วนะคะ ได้หัวเราะสักนิดนะคะ ตอนนี้ก็นำเหรียญมาให้รับชม ด้านหน้าก็เป็นเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 นะคะ เสียงสุนัข โอ้ ขู่มันแล้วนะคะ ก็หนวกหู เป็นธรรมชาตินะคะ เพราะว่าช่องเหรียญของรักของหวงเริ่มลงคลิป ทำคลิป ก็จะมีเสียงรบกวนเกิดขึ้น ไม่หมาก็นก ไม่นกก็แมว ไม่แมวก็ลังกา มีทุกรสชาตินะคะ ฉะนั้นต้องทำใจนะคะ อย่าคอมเมนต์ว่ากันแล้วนะคะ มันเป็นธรรมชาติ ทุกคนรู้จักธรรมชาตินะคะ วันนี้ก็นำเหรียญราคาเท่าไร เดี๋ยวจะพลิกให้ดูนะคะ เป็นพระเศียรกลับแน่นอน เพราะเป็นเหรียญปกติธรรมดาในท้องตลาด แต่ว่า พ.ศ. สะกิดใจอิดๆนะคะ เรามาพลิกดูนะคะ แอนแอน เขียนไว้ว่าประเทศไทย พ.ศ. 2532 นะคะ ราคาก็ 5 บาท ชัดเจนตั้งเลขไทยเลขอาราบิกนะคะ ราคา 5 บาท เป็นเหรียญ 5 บาทจริงๆ ปี พ.ศ. 2532 นะคะ การผลิตเหรียญนี้ผลิตมากมายนะคะ หลายล้าน บ่บอกท่านตกใจ คือ 86 ล้านเหรียญ ราคาที่ประเมินก็ประเมินไว้เดียวร้อยว่าๆนะคะ 110 บาท 120 บาท ก็ประเมินไว้เดียวจริงๆแล้ว มันจะมีเหรียญสองประเภทนะคะ พ.ศ. นี้คือ 2532 ก็บอกว่าถ้าว่าเป็นเนื้อธรรมดานะคะ ก็จะน้ำหนักปกติก็คือ 7.5 กรัมนะคะ นั่นคือเป็นเนื้อ ธรรมดานะคะ แต่ถ้าเป็นเนื้อทองคำผสมนะคะ ก็ว่ามี พ.ศ. นี้มีทองคำผสม ใครมีก็รวยเงินรวยทองกันนะคะ ก็คือจะหนักมากกว่าเหรียญปกติธรรมดา ปกติหนัก 7.5 กรัม แต่ว่าถ้ามีทองผสมอยู่ สีมันจะสว่างแวววาวกว่านี้นะคะ ก็จะหนัก 14.4 กรัม นั่นคือผสมทองคำนะคะ แต่ว่าเหรียญนี้ถ้ายกแล้วก็มีความรู้สึกว่าไม่ได้หนักขนาดนั้นนะคะ ก็หนักราว 7.5 กรัม ก็ถือว่าไม่ใช่มีทองมีไรนะคะ แต่ว่าพอเห็น พ.ศ. มันก็มีความสุขดีนะคะ อย่างน้อยเราก็ได้สะสมใน พ.ศ. ที่มันมีจุดเด่นนะคะ จุดเด่นก็คือเขาบอกว่ามีทองผสมอยู่นะคะ คนเรานะคะ ทองตอนสมัยนี้ราคาก็ขึ้นนะคะ แต่ก่อนใส่ถูกที่เราไม่เก็บไม่ซื้อ เราเฉยๆ ที่จริงถ้าเราเก็บได้ลุยแล้วพันนี้นะคะ แต่ว่าใช้ไปใช้ไปไม่รู้ร้อนรู้หนาวก็เลย เพราะว่าเขามาขายตอนนี้แพงขึ้นเลยค่ะ ทีนี้ไม่มีเบี้ยซื้อ ก็ไม่ว่ากันนะคะ เราก็หาแบบอื่นเสียแล้ว ใครมียางก็กรีดยางสำหรับภาคใต้นะคะ ถ้าฝนตกกรีดไม่ได้ก็นั่งยิ้มนะคะ แล้วก็ขุดหัวมันมาต้ม หรือว่าหุงเหนียวกินกับปลาเค็มนะคะ ก็แล้วแต่นะคะ เป็นความสุข ช่องเหรียญของรักของหวงก็ใส่มุกตลกเข้าไปมั่ง บางทีเขาก็ว่า พูดให้มีสาระมั่ง ลำบากนะคะ ไม่ทราบอีทำพรือดี เพราะว่าแหลงอะไรเอาจริงเอาจัง มันก็ไม่หนุกแล้ว แต่ว่าถ้าพอหนุกเล็กน้อยก็ว่าให้มีสาระ ฉะนั้นก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละท่านนะคะ สำหรับวันนี้ช่องเหรียญของรักของหวงก็ต้องขอขอบพระคุณ ขอบหลายขอบเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกๆ ท่านที่เข้ามาส่งกำลังใจ ไม่นานก็คงจะได้รับรายได้จาก YouTube แน่นอนเลยนะคะ ถ้าว่าท่านติดตามอยู่เรื่อยๆ แบบนี้นะคะ ก็ชวนเพื่อนฝูงที่อยู่ใกล้ๆ บ้านนะคะ ก็มาให้กำลังใจช่องนี้กันมั่งนะคะ แนะนำให้เขารู้จักด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆ นะคะ สำหรับวันนี้ช่องเหรียญของรักของหวงก็ต้องขออำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะคะ บางท่านก็ <coughs> เข้าไปดูที่หลังบ้าน YouTube ก็อายุใกล้เคียงกันนะคะ ก็คือเป็นป้าเป็นลุงกันแล้วนะคะ ก็อายุก็สูง เป็นผู้สูงวัยเหมือนกันแล้วนะคะ ที่เข้ามาชอบ เข้ามาติดตามช่องนี้อยู่ กราบขอบพระคุณมากๆ นะคะ เรารุ่นราวคราวเดียวกันก็เป็นเพื่อนกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็บอกว่าให้ทุกท่านมีความสุข แล้วก็ชอบสิ่งไหนก็เข้ารับชมสิ่งนั้นนะคะ เลือดในร่างกายมันจะหลั่งสารชนิดหนึ่งออกมา คือสารแห่งความสุขนะคะ ก็ทำให้เราบายอกบายใจนะคะ สำหรับวันนี้ก็อำลาทุกท่านไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปต่อๆ ไป สวัสดีค่ะ